สวัสดีค่ะ ร้านโตโม่พรมกระดุมนะคะ วันนี้คุณลูกค้านำรถ อัลพาร์ดนะคะ มาติดตั้งพรม หก ดี by คิว เจ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่างก็กำลังเอาพรม เดิมในรถของลูกค้าออกก่อนนะคะ ถึงจะติดตั้งพรมใหม่เข้าไปนะคะ พรมเก่าจะค่อนข้างถอดยากนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆเลาะเนาะ เพราะไม่นั้นเดี๋ยวรางเบาะจะเสียนะคะ ถอดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งพรมกันนะคะ ช่างติดตั้งฝั่งคนขับเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งคนขับของเราเนี่ย ตัวนี้เป็นอัลพาร์ดนะคะ เบาะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ ไม่ไฮบริดเนาะ ฝั่ง คนขับคือ แถวที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชิ้นเดียวติดกันแบบนี้เนาะ เรามีการเจาะตาไก่แบบนี้ให้ด้วยนะคะ สำหรับงาน คิว เจ นะคะ งาน คิว เจ ของแท้เนี่ยจะต้องมีโลโก้ติดแบบนี้นะคะ แผ่นเนี่ยเป็นแผ่นปั๊มนะคะ ตัวนี้เป็นแผ่นหนังปั๊มนะคะ มันจะอยู่คู่กับ พรมเนี่ยไปจนกว่าพรมจะหมดอายุนะคะ จะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆเนาะ เรามีปิ๊กให้ด้วยนะคะ เป็นปิ๊กเสียบ ตัวปิ๊กเนี่ยก็จะตีตาโลโก้ว่า คิว เจ มาเลยนะคะ งานจะสวยงามเข้ารูปแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องมีปัญหาว่าพรมจะยับหรือจะอะไรนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันยับมันสามารถที่จะคืนตัวได้ภายในหนึ่งวันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแถวต่อไปกันค่ะ แต่ว่า เอ่อ ตรงนี้เราต้องนำเบาะขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ช่างเอาเบาะขึ้นก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้งแถวที่สองกันเลยค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแถวที่สองค่ะ มาขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือแถวที่สามค่ะ เราจะใส่จากด้านท้ายไปเลยนะคะ ชิ้นสุดท้ายเราได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าทุกท่าน สินค้าตัวนี้เป็นสินค้างานแบรนด์ คิว เจ นะคะ สั่งซื้อได้ที่ร้านโตโม่พรมกระดุมนะคะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยจำหน่ายสินค้าแบรนด์ของ คิว เจ ด้วย เห็นไหมคะ ว่างานจะติดตั้งสวยงามประมาณนี้เลยค่ะ